ได้ยินมาตั้งแต่ต้นปีแล้วปีนี้ LPN จะมีการปรับเปลี่ยนแบบครั้งใหญ่เลยในรอบหลายๆปีนะฮะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมานำเสนอมาเล่ามาพูดคุยกันว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้ทาง
ครับ
LPN มีความคาดหวังอะไรแล้วก็ต้องการปรับเปลี่ยนนำไปสู่อะไรสวัสดีครับคุณโอภาสครับ
สวัสดีครับคุณท็อป
นะวันนี้ก็เลยต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณโอภาสมานั่งพูดคุยกันด้วยนะฮะ
ยินดีครับ
LPN ปีนี้จะมีการปรับตัวซึ่งมันไม่ใช่แค่การรีแบรนด์
ครับ
แต่เราพูดถึงการปรับลักษณะของการ transform ซะด้วยซ้ำว่าเป็นการปรับเปลี่ยนทั้งองคาพยพของทั้งบริษัทเลยในรูปแบบการทำธุรกิจด้วย
ครับ ครับครับ ครับ โลกมันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วมากครับโดยเฉพาะพฤติกรรมผู้บริโภคเราก็จะเห็นแบรนด์ใหญ่ๆหลายแบรนด์ที่ล้มหายตายจากไปเพราะว่าเรา
อืม อืมอืม
เขาอาจจะปรับตัวช้าหรือไม่ยอมปรับตัวเลยเราเห็นว่าโลกข้างนอกกับโลกข้างในเนี่ยมันมันหมุนตามกันไม่ไม่ค่อยจะทันละ
ครับ
มันถึงเวลาแล้วอะเราที่เราจะต้องเราต้องต้องทำโลกภายในเราเนี่ยหมุนให้มันทันกับโลกภายนอกเรามี master brand เดิมก็คือลุมพินี
ครับ
นะครับถ้าลุมพินีในในภาพจำของคนทั่วไปก็คือเป็นตึกที่ค่อนข้างจะมีสเกลใหญ่มีจำนวนยูนิตเยอะซ้ำๆซ้ำๆกัน
ฮะ ครับ
นะครับไม่มีอะไรน่าสนใจ
อืม
เน้นเน้นเรื่องการบริหารชุมชนนะครับอยู่แล้วอยู่แล้วสบายอยู่แล้วชอบแต่อยู่แล้วไม่กล้าบอกว่าตัวเองอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อยู่สบาย อันนี้คือได้จาก research ที่เราทำด้วยใช่ไหม
ใช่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 ครับเขาเขาเขาพูดอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลที่เราเห็นว่าเออมันเป็นจุดอ่อนของเรานะผลจาก research มาอย่างเงี้ยเราจะเราจะเปลี่ยนตัวเราเองใน master brand เดิมหรือเราจะสร้างอีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้กลุ่มเป้าหมายใหม่เนี่ยมันเราสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ได้
ฮะ ครับ
ก็ก็มีการถกเถียงมีการอะไรกันพอสมควรนะครับแต่สุดท้ายแล้วผมก็ตัดสินใจว่าเอางี้ดีกว่าคือตัวลุมพินีเนี่ยมันมันแข็งมากครับ
อืม
พอพูดถึงลุมพินีทุกคนนี่จะจะภาพมันจะลอย <laughs> ภาพมันจะลอยมาถ้าเราพยายามที่จะไปลบภาพตรงนั้นแล้วสร้างภาพใหม่ขึ้นมาเนี่ย
นึกว่าออกเลย ครับ
ผมว่ามันไม่มันมันไม่น่าจะคุ้มค่าเรามีของดีอยู่แล้วเราเก็บไว้เถอะ
อืม
เราเรายอมใช้เวลาอีกนิดนึงสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาให้มันยืนคู่กับลุมพินีให้ได้แน่นอนแบรนด์ที่สร้างมาใหม่เนี่ยครับมันก็ต้องใช้เวลาแหละในช่วงไม่ถึงปีเงี้ยจะให้มันแข็งแรงเท่ากับลุมพินีเนี่ยมันก็คงลำบากแต่อย่างน้อยมันก็มีมันก็มี
ครับ
LPN ที่ endorse อยู่ข้างหลังลูกค้าก็ยังพอน่าจะเชื่อและไว้วางใจได้ว่าแบรนด์นี้ก็น่าจะดีเท่ากับเท่ากับลุมพินีนะครับเพราะฉะนั้นแบรนด์เนี่ยลุมพินีเนี่ยมันจะเป็นแบรนด์สำหรับคน Gen B Gen X ที่เราสร้างขึ้นมาในอดีตแล้วก็แบรนด์ใหม่เนี่ยครับก็เป็นแบรนด์สำหรับคน Gen ใหม่ๆที่กำลังจะเป็นลูกค้ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยนะครับ
ซึ่งนี่คือที่มาของเลขหนึ่งหกแปด
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งหลายๆคนบอกอุ้ย LPN เล่นของหรือเปล่าเนี่ยมีมูเตลูเข้ามาด้วยหรือเปล่าเนี่ยที่มาที่ไปของหนึ่งหกแปดนี่คืออะไรฮะ
เรื่องนี้คนก็แปลกใจนะ หนึ่งหกแปดเนี่ยมันเป็นบ้านเลขที่ของ ตึกลุมพินี
อ๋อ
โปรเจกต์แรกของเราที่ใช่พระรามสี่เลขตัวนี้เป็นเลขที่ดี
ตรงพระรามสี่ใช่ไหม ครับ
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นความหมายที่สองของของตัวเลขหนึ่งหกแปด
ครับ
นะครับความหมายที่สามก็คือ หนึ่งหกแปดเนี่ยมัน มันเท่ากับตัวเลขยี่สิบสี่คูณเจ็ด
ยี่สิบสี่คูณเจ็ด
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ด
เจ็ดวัน
เจ็ดวันก็หมายความว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยครับ
โอ้ ครับ
สามารถ มีความสุขได้ทั้งเจ็ดวันมันก็เป็นความหมายที่ดีที่สื่อถึง property ด้วยนะครับนอกจากนั้นนี่ ไอ้ระบบแบรนด์ที่เป็นตัวเลขเนี่ยครับมันก็จะดู
ฮะ เป็น international
ดูเป็น ดูเป็นฝรั่งหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็น่าจะถูกจริตกับคนรุ่นใหม่
ครับ การเปลี่ยนโลโก้ครั้งนี้มีมีนัยยะอะไรหรือเปล่าฮะ
การเปลี่ยนโลโก้มันเป็นมันเป็น symbol อย่างหนึ่งเพราะว่าบริษัทกำลังเปลี่ยนอะไรบางอย่าง
ครับ
ภายในอยู่แล้วต้องการให้คนนอกรับรู้ถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับโลโก้ตัวเดิมๆที่มันมีความหนักแน่นมั่นคงอะไรเงี้ยครับโลโก้ตัวนี้มัน
ฮะ
ดูแล้วค่อนข้างจะพรีเมียมมากขึ้นสื่อถึงความที่เราพยายามที่จะทำตัวให้
เข้ากับยุคสมัย
เข้ากับยุคสมัยครับ
ฮะก่อนหน้านี้เราจะรู้ว่า LPN คือ speed แล้วก็ scale อันนี้ยังเป็นแนวคิดหรือว่ากลยุทธ์หลักในการ growth ให้ได้ให้ได้เร็วขึ้นแล้วผลกำไรก็ยังรักษารูปแบบเดิมไว้ได้ อยู่ไหมฮะ
ผมว่า speed เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่จุดแข็งของ LPN เท่านั้นแหละครับผมว่าองค์กรในระดับโลกเนี่ยผมก็ได้ยินเขาพูดถึงเรื่องคำว่า speed กัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคำว่า speed เนี่ยยังไงเราก็ต้อง ยังคงต้องเก็บไว้ นะครับ แต่คำว่าสเกลเนี่ยโปรเจกต์ LPN สเกลไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนในอดีตนะครับผมก็พยายามจะทำโครงการให้มันเล็กลงตั้งใจว่าเออสักสามร้อยถึงห้าร้อย
อืม
ยูนิตเนี่ยเออมันน่าจะพอพอพอรับกันได้แต่สุดท้ายแล้วไอ้ความตั้งใจกับของจริงมันก็
ฮะ
บางครั้งมันก็สวนทางกันนะครับเพราะว่าซื้อที่ดินมาปุ๊บมัน ที่ดินแปลงเล็กมันไม่มีอะคุณท็อป
อืม
ซื้อมาทิ้ง เก้าไร่อย่างเงี้ย มันทำไม่ได้อะห้าร้อย
ครับ
โอเคแต่ เราก็เราก็มีวิธีทำสมัยก่อนเอาที่ใหญ่ก็ทำตึกใหญ่ๆตึกเดียวเลย
ฮะฮะ
ซึ่งมันก็ ในแง่ของต้นทุนมันถูกกว่า
อืม
เพราะว่าตึกใหญ่ๆตึกหนึ่งผมยกตัวอย่างเช่น ตึก สามหมื่น ตารางเมตรเนี่ยมันก็ใช้ลิฟต์ สามสี่ ตัวเท่านั้นเอง
อืม
สามตัว นะครับผมทำตึกหมื่นตารางเมตรมันก็ลิฟต์มันก็สองตัวสามตัวเหมือนเท่าๆกันไม่ต่างกันต้นทุนมันสูงกว่าสมัยก่อนเราก็ใช้วิธีนี้ก็คือ
ไม่ต่างกัน
ทำอาคารให้ใหญ่เพื่อทำให้ต้นทุนตรงนี้มันถูกลงแต่มาปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่เหมาะกับยุคสมัยเพราะฉะนั้นผมก็ยอม ปรับจาก สามหมื่น ตารางเมตร ในเนื้อที่ดินกลายเหลือเป็นตึกสามตึก สามหมื่น ตารางเมตร
ครับ
ทำให้แต่ละตึกเนี่ยมันไม่หนาแน่นเกินไป
อืม
ยอมที่จะทำให้ ต้นทุนมันเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
เพื่อตอบสนองความต้องการการทำคอนโดในโมเดลเนี่ยมันอาจจะไม่ มันอาจจะไปไม่ได้อย่างที่ผมคิดไว้ ตอนนี้ผมกำลังปรับแทนที่จะเป็นคอนโด ตอนนี้ผมจะใช้บ้านเป็นโมเดลเนี้ย
ครับ
ในการในการที่จะเร่งโตให้ LPN ในช่วงปีสองปีนี้ก็คือบ้านนี่มันง่ายมันไม่มีไม่มี อี ไอ เอ ซื้อที่มาพัฒนาสร้างบ้านตัวอย่างมันก็เริ่มขายแล้วเริ่มทยอยรับรู้รายได้แล้ว เพราะฉะนั้น ในปีนี้ปีหน้าเนี่ยครับ LPN ก็จะทำบ้านมากขึ้น
ครับ อืม
มากกว่าคอนโดแน่นอนนะครับส่วนคอนโดก็จะไปเห็นคอนโดของ
ครับ
LPN ใน ในลุคใหม่ๆจริงๆเนี่ยมันน่าจะนู่นนะครับหกแปด
ซึ่งตอนต้นปีผมได้ฟังคุณโอภาสแถลงข่าว ปีนี้ตั้งเป้า สิบเจ็ด โครงการ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันล้านบาท
หมื่นสี่พันล้านครับ
ซึ่ง ที่ผ่านมาหลายปี ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ LPN น่าจะรุกหนักมากที่สุดปีหนึ่งเหมือนกัน
ครับครับก็เป็นจุดที่เริ่มต้น
ตอนนี้ยัง ongoing ตามแผนเดิมไหมฮะ
ยังตามแผนเดิมอยู่ครับยังตามแผนเดิมสำหรับโครงการที่จะเปิดในปีนี้ผมว่าไม่น่าจะ
ฮะ
ไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดจากแผนที่เราวางไว้เพราะส่วนใหญ่เรา ได้ที่ดินมาหมดแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะโครงการบ้านนี่ปีนี้เราเราเปิดมากมากมากพอสมควรนะครับ
อืมอยากให้คุณโอภาส เล่า roadmap ห้า ปีต่อจากนี้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะรู้สึกว่า LPN นิ่งมานาน ชิลมานาน ห้า ปีต่อจากนี้จะต้องแบบลุยแล้ว
ครับ
นะฮะ มีอะไรที่เราจะได้เห็นกันบ้างครับ
จริงๆไม่ชิลหรอกครับคุณท็อปผม <laughs> ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยผมโดนผมนั่งเครียดอยู่ตลอดเวลาเพราะพอพอตอนบอกบอกว่าระงับไม่ทำเบรก
เบื้องหลังมีเรื่องเยอะแยะแล้วมากมาย
แต่ตัว ใช่ใช่ เบรกแต่รายได้ขอโตนะ
ครับครับ
อะไรเงี้ยมันมันมันไม่มีของอะอะไรเงี้ยผมก็
ฮะ
ค่อนข้างจะ สามสี่ปีที่ผ่านมานี่ค่อนข้างจะเครียดมากๆนะครับเพราะว่ามัน มันไม่รู้จะขยับยังไงอ่ะมันมันลำบากก็เลย
ครับ
เมื่อปีสองปีที่แล้วเนี่ยทางบอร์ดก็สั่งให้ทำแผนห้าปี
ครับ
นะครับเป้าหมายของแผนห้าปีก็คือในแง่ตัวเลขครับนี้มัน มันเป็นความรับผิดชอบต่อผู้ถือโดยตรงนะครับ เราก็ต้องกลับไปมีรายได้อย่างน้อยก็เท่ากับที่เราเคยทำได้ดีที่สุดในยามปกติของเรานะครับก็
ครับ
ตัวเลขรายได้ก็ประมาณสัก หมื่นห้าหมื่นหกพันล้านอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถามว่าสูงไหมถ้าเทียบกับบริษัทอื่นมันก็ไม่สูงครับแต่ว่าเราหยุดมานานนะครับ
ครับ
ก็ขอสตาร์ทที่ตรงนี้ก่อนใน เป้าหมายคือในปีหกเก้าเนี่ยเราควรจะมีรายได้เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านนะครับรายได้ของ การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งก็
ครับ
มันก็จริงๆมันก็จะไปจำ สองสามปีแรกของแผนเนี่ยมันจะยังไม่เห็นอะไรเพราะว่า
อืม
มันเป็นช่วงที่เริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ต้อง
ครับ
ทำโปรเจกต์ผลิตโปรเจกต์ออกมาเราจะไปเห็น
รับรู้รายได้
progress ของบริษัทจริงๆก็ประมาณสองปีสุดท้ายนะครับ
ครับ
ที่ที่รายรายได้มันจะ growth ขึ้นมา ครับ
ครับผม